สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมิลี่ค่ะ มื้อนี้แดดดีปะไงพี่น้องเอ้ยพามาชมวิว ออกมาตากแดดพี่น้องจ้า ออกมาตากแดดออกมาตากแดด แดดดีคักแดดดีคัก เดี๋ยวไปมุมใดก็เขียวอ้ามตามอยู่บนในท้องหน้าบ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ นะทุ่งหน้าบ้านเพิ่น เขียวไปเบิดน่ะโลด ทุ่งนาสีเขียวแล้วพี่น้องเอ้ย อากาศดีบ่ดีพี่น้องกับมึงเอาโลดพี่น้องจ้า มึงจะท้องฟ้าโลด ปลอดโปร่งดีคักมื้อนี้ท้องฟ้า อืม นี่ล่ะเพิ่นว่า มึงว่า ท้องฟ้าเป็นสีคราม ท้องฟ้าเป็นสีเทาเนาะพี่น้องเนาะตึงข้ามตึงเทาเลยพี่น้องจ้า นี่ ออกมาเที่ยวไห้พี่น้องออกข้างนอกมื้อนี้แดดดี สารฝรั่งแฟมิลี่เนาะเนาะ มาออกมาชมวิวข้างนอก เบิ่งวิวเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้มันสิเป็นสีเขียวอยู่นั่นล่ะจักหน่อยก็สิบ่เขียวดอก จักหน่อยเขาก็ถอกเนาะ ดอกนั่นออกนี่เพิ่นก็ถอกกันเหลืองเต็มธงนี่บัดนี้พี่น้องสีเหลืองเอิมเติมเบิดละบัดนี้ จากเขียวเป็นเหลืองเนาะพี่น้องเนาะรออีกบ่โดนดอก ท้องฟ้าดีอากาศก็ดีพี่น้อง แดดดีแดดดีวันนี้แดดดี พาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาเที่ยว ขอบคุณเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาชม อีสานฝรั่งแฟมิลี่เนาะค่ะเนาะ มันแดดพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าพุ่นน่ะเครื่องบินแล่นไล่อำอายอยู่พี่น้องจ้า ดีบ่ดีเมืองโลดอากาศปลอดโปร่งคักขนาดมื้อเนี่ย ท้องฟ้า ต้นไม้กำลังสิโป่งใบเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องจ้า อีสานฝรั่ง สมังเงึดอัน ต้นคะน้าฝรั่งกัแต่พี่น้อง บ้านเฮาก็เป็นตาสะอ่อนเนาะแต่ว่าทางนี้เพิ่นก็เห็นเป็นธรรมดาเนาะพี่น้อง มี ตั้งแต่ยอดใหญ่ๆ พี่น้องเมืองเนี่ย ยอดผักคะน้าไหมเมืองเนี่ย เมืองเมืองเมือง ผู้เพิ่นอยู่พี่เพิ่นก็ว่าเห็นน่ะเห็นแล้วเพิ่นก็ธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ เมืองเนี่ยยอดอัวอัวใหญ่ๆ เอ้ยงามคักงามแหน่ปลาใดก็ได้ มึงเนี่ย งามอีหลีมึงเนี่ย แต่สว่างสั่นจังสี่ตัวพี่น้อง เมืองต้นมัน ดอกกำลังสิเป็นดอก เออเนี่ย งามคักงามเนี่ย เอ้ยยายจอยเมียบ้านอีสานฝรั่งเมียบ้านเจียวเม็ดไม่เพิ่นปลูกอยู่พี่น้องจ้ะ เจียวเม็ดเมียบ้านอยู่ เม็ดอยู่เฮียนยายจอยนี่ว่ามันวางสามกิโลล่ะพี่น้องต้นน่ะเนี่ยต้นน่ะคะน้าฝรั่งนี่เนาะนั่งเนี่ย งามคักงามแหน่กำลังขึ้นกำลังสิออกดอก เอ็ดอัวตัวอยู่ หางเด็ดหางออกดิพี่น้องหางเด็ดหางแตกดี อืม ยิ่งเด็ดยิ่งแตกค่ะ เฮาเด็ดแตกออกดีให้ก็หยัง นี่ บัดนี้เอาไปหนึ่งบัดนี้หวานหวานหวานพี่น้อง เอาไปหนึ่งเอาไปผัดเนาะผัดน้ำมันหอย โอ้ยอีสานฝรั่งสะอ่อนพี่น้องเอ้ยสะอ่อนคักสะอ่อนแหน่มีแต่ ยอดใหญ่ๆจะยอดงามงาม มึงเนี่ย ยอดมันแหม เอ้ยมึงเนี่ย ถ้าเราไปปลูกบ้านเฮาเนาะ ปลูกขายแหมคือสิคักแน่ อืม ตะกี้ ยายจอยก็คิดบ่พอเนาะพี่น้องคิดบ่พอเสียวนะอันใครแน่เอาเม็ดมันเมียบ้านซะ อืม ยายจอยไปอยู่บ้านนี่ล่ะ นี่พี่น้องจ๋า สารฝรั่งนำเสนอเด้อพี่น้องเด้อ สารฝรั่งก็ขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้กดกระดิ่งนำไว้เด้อพี่น้องเด้อ จะได้เห็นคลิปอีสานฝรั่งเฟบรีใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้แดดออก อีสานฝรั่งกะบ่มีหยังดอกพี่น้องมาถ่ายต้นคะน้าฝรั่งเนี่ยกำลังสิงาม มันมีหลายป่าเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นแต่ป่าเดียวอืม อันนี้ก็เป็นป่าเขาสาลี่เพิ่นเขาสาลี่คือต้นหญ้าดิพี่น้องเนี่ย คือกันกับต้นหญ้าล่ะเห็นบ่ บ่แม่นหญ้าดิพี่น้องจ๋านี่เขาเอิ้นว่าเขาสาลี่เด้อพี่น้องเด้ออืม อีสานฝรั่งก็ขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนำเสนอ ต้นรับเนาะพี่น้องหรือว่าคะน้าฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีค่ะ